นิทานเรื่อง สามขี้เมา เมื่อก่อนนานแล้ว มีช้างของพญาเมืองเมืองหนึ่ง ได้พลัดตกลงไปในบ่อ แต่บ่อก็ไม่ใหญ่เท่าใดนัก แต่ลึกจนท่วมหลังช้าง พระยาจึงแต่งตั้งให้เสนาอำมาตย์ไปเกณฑ์เอาชาวเมืองมาช่วยกันเอาช้างตัวนั้นขึ้นจากบ่อ แต่แล้วก็ไม่มีผู้ใด จะคิดหาหนทางเอาช้างขึ้นมาจากบ่อได้ ด้วยความเป็นห่วงว่าช้างจะตายเพราะเป็นช้างเผือกช้างคู่บ้านคู่เมือง พระยาจึงเรียกเอาเสนาอำมาตย์มาปรึกษาว่า ใครจะมีความคิดเห็นประการใดที่จะช่วยช้างเชือกนี้ไว้ได้ ครั้นแล้วก็มีเสนาผู้หนึ่งออกความคิดเห็นว่า ควรจะเอาหมอโหรมาทายดูว่า จะมีคนผู้ใดที่จะหาทางเอาช้างขึ้นจากบ่อได้เพราะชาวเมืองของเราก็หมดปัญญาแล้ว เมื่อเสนาผู้นั้นออกความเห็นดังว่า ทั้งพระยาและอมาตย์ทั้งหลายก็เห็นด้วย วันต่อมาจึงได้นำโหรประจำเมืองมาเพื่อจะทายดูและก็หาหนทางช่วยช้างคู่บ้านคู่เมืองให้รอดตาย เมื่อหมอโหรได้ลงเลขบวกลบคูณหารตามวิธีที่ได้ร่ำเรียนศึกษามาอย่างช่ำชองในวิชาโหราศาสตร์ เมื่อพิจารณาตามเศษที่ออกมาจึงทายไปตามนั้น อันช้างนี้เห็นทีจะไม่สิ้นชีวิต แต่ทว่าจะทรมานอยู่ในบ่อ คอยดูเอาแต่จะมีสามขี้เมามาช่วยจะพ้นภัยและก็จะเป็นใครทุกท่านคิดหาเอาเอง คำทายของโหรก็มีเพียงเท่านี้ ทำให้พวกเสนาอำมาตย์ใช้สมองคิดอยู่พอสมควร สามขี้เมามันคืออะไร ในที่สุด เสนาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็คิดขึ้นได้ เราคิดได้แล้ว สามขี้เมาก็คือพวกเมาฝิ่นเมาเหล้าและก็เมากัญชา พวกอำมาตย์ผู้หนึ่งพูดเสริมขึ้นว่าเอ้าจริงจริงเว้ย แล้วทุกคนก็ลงความเห็นเป็นอันเดียวกัน จึงปรึกษากันว่า เราจะต้องไปเอาพวกนี้มาพร้อมกันทีเดียวใช่ไหมเสนาผู้หนึ่งถามขึ้นว่า ท่านอำมาตย์ผู้หนึ่งออกความเห็นว่า พวกนี้จะเอามาทำงานร่วมกันไม่ได้ เพราะนิสัยของคนพวกนี้มันไปคนละอย่าง คือพวกฝิ่นนี้เมื่อเมาแล้วเขาจะคิดอ้อยอิ่นตริตรอง แต่พวกเหล้า เมื่อเมาแล้วเขาจะเอามันเอามันอย่างเดียว พวกกัญชาเมื่อเมาแล้วก็ช้าก่อนช้าก่อน ดังนั้น คนพวกสามเมานี้เขาจะทำงานร่วมกันไม่ได้ เราควรจะเอามาคนละครั้ง หากพวกใดทำไม่สำเร็จเราก็เอาพวกอื่นไปต่อไปจนกระทั่งหมดทั้งสามเมา เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงให้เสนาสองนายไปเที่ยวหาคนขี้ฝิ่นซึ่งก็ไม่ยากนักในสมัยนั้น จึงได้ไปหานายเสาและนายคำมาซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้น คนทั้งสองนี้ก็เล่าลือกันว่าเป็นนักเลงสูบฝิ่นตัวฉกาจ พวกเราเป็นผู้รับใช้ของพญาเมือง จะมาเอาเจ้าทั้งสองคนไปช่วยหาทางเอาช้างคู่บ้านคู่เมืองขึ้นจากบ่อซึ่งตกปงลงไปในบ่อหลายวันแล้ว ถ้าพวกเจ้ามีปัญญาสามารถเอาช้างขึ้นมาจากบ่อได้จะได้รับรางวัลมากมายทั้งความดีความชอบอีกต่างหาก เมื่อนักเลงฝิ่นทั้งสองได้ฟังคำบอกเล่าดังนั้นก็รับอาสาจะไปเอาช้างขึ้นมาจากบ่อ และก็ได้ชักชวนอีกหลายคนไปช่วยกันโดยหวังจะได้รับรางวัลและก็ได้รับความดีความชอบ เมื่อไปถึงที่ช้างตกบ่อก็เห็นพวกเสนาอมาตย์หลายคนรออยู่แล้ว โดยมีเครื่องอยู่ของกินเตรียมไว้มากมาย รวมทั้งบ้องฝิ่นและก็ฝิ่นจำนวนมาก เราจะให้เวลาพวกเจ้า7 วันให้พวกเจ้าใช้ปัญญาและหาวิธีเอาช้างขึ้นจากบ่ออาหารการกินทุกอย่างพวกเราเตรียมไว้ให้พวกเจ้ากินได้ตลอด7 วันโดยไม่ต้องอดอยาก ถ้าครบ7 วันพวกเจ้าเอาช้างขึ้นไม่ได้ พวกเจ้าก็จะได้กลับไป เสนาผู้หนึ่งออกคำสั่งแล้วก็กลับเข้าเมือง แล้วนายคำผากับนายเสาผู้เป็นหัวหน้าก็ปรึกษากัน หลังจากอัดฝิ่นเข้าไปคนละ 3-4 ดอกแล้ว นายเสาก็พูดว่า คำผาเพื่อนเรา เราจะหาวิธีอย่างไร ในการที่จะเอาช้างขึ้นมาจากบ่อ เพื่อนลองออกความคิดเห็นมาหน่อยสิ คำผานั่งคิดอยู่นานจึงออกความเห็นว่า เอาอย่างนี้นะเพื่อน เราต้องขุดดินเป็นทางให้ต่ำลงไปเรื่อยๆจนถึงที่ช้างอยู่ แล้วช้างมันก็จะเดินขึ้นเองได้ นายคำผาออกความคิดเห็นอย่างตริตรองอ้อยอิน แล้วนายเสาก็ออกความเห็นบ้าง คำผา ที่เพื่อนพูดนั้นก็จริงอยู่หรอก ถ้าเราทำได้ แต่นี้ พวกของเราก็มีเพียง 7-8 คน เราจะขุดดินยาวประมาณ50 เมตรกว่าจะถึงตัวช้าง มันจะไม่ไหวแน่เพราะเรามีเวลาเพียง7 วันเท่านั้น ดังนั้นแผนการนี้จึงเลิกไป และทั้งลูกน้องและหัวหน้าก็หันเข้าหาบ้องฝิ่น นอนสูบกันอย่างสุขสำราญ เมื่อเมาเต็มที่แล้วก็นอนมือหงายก่ายหน้าผาก คิดอ้อยอิ่นตริตองกันตลอดมา จนครบ7 วันก็ไม่มีใครคิดออก ครั้นครบ7 วันพวกเสนาอำมาตย์ก็มาดูผลงานของพวกเขา ปรากฏว่าไม่มีอะไรคืบหน้า ช้างก็คงอยู่ในบ่อสภาพเดิม เสนาอำมาตย์จึงให้เขากลับไป และได้ปรึกษากันใหม่ว่าจะเอาพวกไหนมาทำตามที่หมอโหรทายไว้ อำมาตย์ท่านหนึ่งจึงออกความเห็นว่า เราควรจะเอาพวกเหล้ามาก่อนเมื่อเขาทำไม่สำเร็จเราจึงไปเอาพวกกัญชามาเป็นพวกสุดท้าย ทุกคนจึงเห็นดีตามนั้น จึงได้แต่งตั้งให้เสนาอำมาตย์ออกไปเสาะหาคนขี้เหล้าที่เห็นว่ามีความสามารถจึงไปพบกับชายกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งกินเหล้าอยู่บ้านของนายสายทอง อันว่านายสายทองผู้นี้ถือว่าเป็นนักเลงเหล้าคอทองแดงคนเดียวในหมู่บ้าน และมีคอสุราที่เคยร่วมกินกันอยู่หลายคน เมื่อเสนาผู้ใหญ่ทั้งสองไปถึงก็เข้าไปหานายสายทองผู้เป็นเจ้าของบ้าน แล้วแจ้งความประสงค์ให้ทราบ พวกข้าเป็นเสนาผู้รับใช้เจ้าพญานาเมือง ขณะนี้มีช้างคู่บ้านคู่เมืองเชือกหนึ่งได้พลัดตกลงไปในบ่อไม่มีใครสามารถที่จะเอาขึ้นมาได้จึงได้มาหาพวกเจ้าเพื่อจะให้ไปใช้ปัญญาหาวิธีการเอาช้างขึ้นมาจากบ่อ หากพวกเจ้าทำสำเร็จก็จะได้ปูนบำเหน็จรางวัลให้อย่างมากมายเลย เมื่อพวกคนเล่าทั้งหมดได้ยินดังนั้น ก็มีความสนใจ คิดในขณะที่กำลังเมาคิดว่าพวกตนจะทำได้ นายเนตรซึ่งเป็นลูกน้องคนโปรดของนายสายทองพูดขึ้นก่อนทุกคนว่า เอามันเลยลูกพี่งานนี้เราต้องทำสำเร็จแน่ๆเมื่อลูกน้องทุกคนให้การสนับสนุน นายสายทองผู้เป็นหัวหน้าของพวกขี้เหล้าทั้งหลาย จึงรับปากกับเสนาบดีผู้ใหญ่ทั้งสองว่า วันพรุ่งนี้เขาจะชวนเอาพรรคพวกอีกหลายคนไปเอาช้างขึ้นจากบ่อให้ได้ แล้วเสนาทั้งสองก็กลับไป วันรุ่งขึ้นพวกคอเหล้าก็ชักชวนกันได้ทั้งหมด10 กว่าคน โดยมีนายสายทองเป็นหัวหน้า ทั้งหมดจึงพากันเดินทางไปยังที่ช้างตกบ่อ เมื่อไปถึงก็เห็นเสนาอมาตย์และชาวเมืองอยู่ในปรำที่ปลูกไว้ใกล้ที่บ่อช้างตก มากมายหลายร้อยคน นายสายทองจึงเข้าไปหาท่านอมาตย์ เมื่อเห็นพวกคอเหล้ามาตามนัดแล้วจึงกล่าวว่า พวกเจ้ามาก็ดีแล้ว พวกเราได้จัดข้าวปลาอาหารไว้ให้พวกเจ้ากินมากมายรวมทั้งเหล้าสาโท เหล้ากลั่นอย่างละหลายไห ขอให้พวกเจ้าจงจัดการให้พวกเจ้าเอาช้างขึ้นมาจากบ่อ ให้ทำสำเร็จภายใน7 วัน แล้วหลังจากนั้นพวกข้าจึงจะมาดูผลงานของพวกเจ้า อำมาตย์สั่งแล้วก็เดินทางเข้าเมือง เหลือแต่พวกชาวเมืองที่คอยดูพวกขี้เหล้าจะเอาช้างขึ้นจากบ่อว่าเขาจะทำกันยังไง เมื่อพวกขี้เหล้าเห็นท่านอำมาตย์กลับไปแล้วก็จัดการเอาไหเหล้าออกมาเมื่อยกดื่มกันหลายจอกจนเมาแล้วก็หันหน้าเข้าปรึกษากัน นายสายทองผู้หัวหน้าก็กล่าวขึ้นก่อนว่า บัดนี้พวกเรามาช่วยกันคิดหาวิธีเอาช้างขึ้นจากบ่อ ใครมีวิธีอย่างไงก็ว่ามา ไม่ยากไม่ยาก นายเปลี่ยนออกความเห็นก่อนเพื่อนและก็รินเหล้าต่อไป และก็พูดได้คำเดียวว่าไม่ยากไม่ยาก ฝ่ายนายสมหมายซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมานานอดไม่ได้ก็พูดออกมาว่า เอ็งก็ไม่ยากไม่ยากพูดอยู่คำเดียวแล้ววิธีของเอ็งน่ะจะทำอย่างไรไหนเอ็งลองว่าต่อไปสิเอ็งนี่มันจะถูกกับคำโบราณที่ว่าเหล้าเข้าปากความยากไม่มีซะแล้ว ไอ้เปลี่ยนไม่พูดอะไรเพียงแต่หัวเราะแฮ่ๆ ฝ่ายเจ้าเนตรซึ่งกำลังรินเหล้าขึ้นดื่มพอวางแก้วลงก็พูดขึ้นว่า เอามันเลยลูกเพ่ เชือกมัดแล้วก็ลากคอมันขึ้นมาเลย ไอ้เนตรเอ็งก็พูดง่ายเกินไป เอ็งจะลากช้างขึ้นจากบ่อนั้นเอ็งคิดหรือว่ามันจะง่าย กินเมาแล้วก็คุยใหญ่คุยโตนายสายทองผู้เป็นหัวหน้าพูดเสียงดุๆไอ้เนตรก็เลยเงียบ พวกที่เล่าปรึกษากันอยู่เกือบจะครบ7 วันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเถียงกันไปกันมาอยู่อย่างนั้น ว่าแต่ไม่ยากไม่ยากและเอามันเอามัน แต่เหล้ารินอยู่ไม่ถอย จนเหล้าหมดไปหลายไห เมื่อเถียงกันจนเหนื่อยปากก็นอนหลับใครมันด้วยความเมา ดีแต่ว่าไม่มีการชกต่อยกันเท่านั้น ครั้นครบ7 วันเหล่าเสนาอามาตย์ก็ออกจากเมืองมาดูผลงานของพวกขี้เหล้า มาถึงก็ไม่เห็นใครสักคน เห็นแต่ไหเหล้าแก้วเหล้าเหล้าสาโทอยู่เกลื่อนกลาด และช้างก็ยังอยู่ในบ่อเหมือนเดิม จึงถามยามที่เฝ้าประรำและช้าง ก็ได้รับคำตอบว่า พวกขี้เหล้า มันได้พากันลักหนีไปแล้วตั้งแต่ตอนดึกคืนนั้น ดังนั้นผลงานของพวกขี้เหล้าจึงต้องล้มเลิกไป พวกเสนาอามาตย์จึงได้ปรึกษากันแล้วก็แต่งให้เสนาชุดเดิม ไปตามหาพวกกัญชามาดำเนินการต่อไป จึงได้ไปพบกับนายเสงหัวแดง แกเป็นคนชอบสูบกัญชาเป็นประจำไม่ขาด พวกคนหนุ่มที่ชอบสนุกชอบลองก็ต้องไปหานายเสงหัวแดง เพราะแกมีวิธีการในการสูบทุกอย่าง บ้องเขียงแล้วก็มีคนซอย อันเป็นแบบไม่ขาด จนชาวบ้านแถวนั้นเรียกก๊กหรือว่าแก๊งสูบกัญชา เมื่อเหล่าเสนามาตย์ไปถึงก็เห็นชายหนุ่ม 3-4 คนนั่งล้อมวงอยู่กับนายเสง แต่นายเสงเป็นคนแก่คราวพ่อ ของพวกหนุ่มๆพวกนั้น ใครชื่อนายเสงหัวแดง เสนาผู้หนึ่งถาม นายเสงหัวแดงถอดบ้องกัญชาออกมาจากปากพ่นควันขโมงแล้วก็ว่า กระผมเองขอรับเจ้านาย เจ้านายมีธุระอะไรหรือจึงได้มาถึงกระท่อมของผม นายเสงตอบอย่างอ่อนน้อม แต่ไม่กลัวว่าจะถูกจับ เพราะว่าในสมัยนั้นการสูบกัญชาไม่มีการจับกุมและก็ผิดกฎหมายมากนัก คงปล่อยให้มีการสูบอย่างสบาย ไม่เหมือนทุกวันนี้ พวกข้าเป็นเสนาอำมาตย์ของพระยานาเมือง จะมาถามพวกเจ้า คือขณะนี้มีช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองเชือกหนึ่งตกลงไปอยู่ในบ่อ ลึกท่วมหลังช้างพอดี ไม่สามารถเอาขึ้นได้ จึงไปจ้างคนสองพวกคือพวกสูบฝิ่นกับพวกกินเหล้า แต่แล้วพวกเขาก็ไม่มีปัญญาสามารถที่จะเอาขึ้นมาได้ จึงจะมาถามพวกเจ้าว่า จะมีปัญญาหาวิธีเอาขึ้นมาได้ไหม ถ้าพวกเจ้าสามารถเอาขึ้นมาได้ จะมีรางวัลมากมาย และก็มีความดีความชอบด้วย เสนาท่านหนึ่งอธิบายให้นายเสงหัวแดงฟัง พอพูดจบนายเสงก็จุดบ้องกัญชาสูบพ่นควันขโมงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนว่ากำลังใช้ความคิด และก็พูดขึ้นว่า ช้าก่อนท่านอำมาตย์ เรื่องนี้กับผมคิดว่าคงจะไม่เกินปัญญาความสามารถของกระผมแน่ แต่ช้าๆอย่ารีบเร่ง ก่อนจะลงมือทำงาน กระผมจะขออะไรท่านจะได้ไหม ถ้าหากได้ ดังต้องการแล้วรับรองว่าช้างขึ้นได้แน่นอน ขอเอาชีวิตเป็นประกันครับผม เมื่อได้ยินดังนั้นเสนาอมาตย์ก็มีความเชื่อไม่มากนัก และอมาตย์ท่านหนึ่งจึงถามว่า สิ่งที่เจ้าต้องการนั้นคืออะไร ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง เราจะหาให้ไม่ขัดข้องแต่ประการใด นายเสงยิ้มนิดๆแล้วก็ตอบอย่างอ่อนน้อมว่า กระผมจะขออ้อยตัดเป็นลำแต่ห้ามตัดยอดออกให้ได้วันละ5 ลำเกวียน กับกัญชาและก็ยาฉุนอย่างละ5 กิโล และข้าวปลาอาหารเพื่อกินจนกว่าช้างจะขึ้นจากบ่อได้ โอ้นึกว่าของจะหายากไอ้แค่อ้อยวันละ5 เล่มเกวียนกับกัญชาแค่5 กิโลจะเอามากกว่านี้ก็ยังได้เอาจะเพิ่มให้อีกเป็น10 กิโลสำหรับกัญชาไม่มีปัญหา อำมาตย์ท่านนั้นกล่าวแล้วก็สั่งไว้ว่า วันพรุ่งนี้ให้พวกเจ้าไปยังที่ช้างตกบ่อเราจะหาสิ่งที่เจ้าต้องการเตรียมไว้รอไว้ที่นั่น เมื่อตกลงกันแล้วเสนาอำมาตย์ก็กลับเข้าไปในเมือง วันต่อมานายเสงหัวแดงก็ไปเลือกเอาลูกน้องที่ไว้วางใจได้15 คน จึงจัดแจงสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นติดตัวไป ที่ขาดไม่ได้ก็คือบ้องกัญชาแล้วก็พากันออกเดินทางพอไปถึงก็เห็นลำอ้อยกองไว้เป็นพเนินเทินทึก พอเข้าไปในปรำท่านอมาตย์ก็ทัก มาแล้วเหรือนายเสง ทุกอย่างที่เจ้าต้องการเราจัดไว้ให้แล้วเรียบร้อย ห่อกัญชาและยาฉุนอย่างละ10 กิโล พร้อมยื่นให้นายเสงรับด้วยความดีใจแล้วก็สั่งว่า พวกเจ้า ลงมือทำงานเลยนะ อีก7 วันข้าจะมาดูผลงาน แล้วท่านอมาตย์ก็เดินทางเข้าเมือง ก่อนเดินทางยังสั่งหน่วยขนอ้อยว่า อย่าให้ขาดวันละ5 เล่มเกวียนทุกวัน แล้วงานของนายเสงหัวแดงก็เริ่มขึ้น โดยสั่งให้ลูกน้องตั้งเขียงกัญชาไว้รอบบ่อช้าง5 เขียง แต่ละเขียงอยู่ประจำ3 คนปลูกเพิงกันแดดไว้ทุกเขียง ซอยกัญชาไว้เต็มเขียงอย่าให้ขาด และก็ขนอ้อยมากองไว้ใกล้ๆ แล้วสูบกัญชาเมื่อเมาแล้วก็ให้ตัดยอดอ้อยลงไปให้ช้างกิน อย่าให้อด ส่วนลำอ้อยคนก็กินเรื่อยไปชานอ้อยเมื่อคายออกก็โยนลงไปในบ่อให้หมด พอหัวหน้าสั่งแล้วพวกลูกน้องก็จัดการอย่างเร่งด่วน เมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วก็ ตัดยอดอ้อยลงไปให้ช้างกิน ช้างก็กินด้วยความหิวช้างมันก็กินอย่างเต็มที่ ส่วนคนก็มานั่งสูบกัญชาเมื่อเมาเต็มที่แล้วก็คว้าเอาอ้อยมากิน คายชานมันทิ้งลงไปในบ่อช้างเมื่อมันกินมากมันก็ถ่ายมาก และที่มันกินไม่ทันมันเหยียบย่ำลงไปกับกองขี้ของมัน ทั้งชานทั้งอ้อยที่คนกินก็ทิ้งลงไป มันก็เลยทับถมกันขึ้นมา หลายวันเข้าบ่อมันก็ตื้นขึ้นตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ ครั้นถึง7 วัน เสนาอมาตย์ก็ออกมาดูผลงานของพวกกัญชา พอไปถึงบ่อก็แปลกใจเพราะเห็นหลังช้างพ้นขึ้นจากบ่อประมาณ1 ศอก ซึ่งแต่ก่อนหลังช้างมันอยู่เพียงขอบบ่อจึงเชื่อว่าอีกไม่นานช้างคงจะขึ้นจากบ่อได้ และเชื่อในปัญญาของนายเสงหัวแดงมาก สมกับคำที่เขาว่าไว้ ช้าก่อนช้าก่อนเดี๋ยวขึ้นได้เอง การทำงานของพวกกัญชานับว่าเขาทำสบายมากเพียงแต่ทิ้งอ้อยลงไปให้ช้างกินตัวเองก็นั่งสูบกัญชาจนเมาแล้วก็กินอ้อยคายชานอ้อยทิ้งลงไปในบ่อ นอนดูช้างกินอ้อยอย่างสบายใจ ชาวเมืองก็หลั่งไหลออกมาดูวิธีเอาช้างขึ้นจากบ่อวันละหลายร้อยคนในสุดประมาณ3 สัปดาห์ช้างก็ขึ้นจากบ่อได้ โดยคนไม่ต้องออกแรงให้เหน็ดเหนื่อยอะไรเลย เหล่าเสนาอมาตย์และชาวเมืองก็มีความดีใจ และชื่นชมในความคิดปัญญาของเสงหัวแดงหัวหน้ากลุ่มกัญชาเป็นอันมาก ไม่เหมือนกลุ่มขี้เหล้า เมื่อเมา เหล้าเข้าปากความยากไม่มีเอามันเอามันเอาเหล้ามาเอามันอยู่ท่าเดียว ฝ่ายกลุ่มขี้ฝิ่นเมื่อเมาแล้วก็มีแต่คิดอ้อยอินตริตรองแต่ว่าไม่ทำแต่กลุ่มกัญชาก็ว่าช้าก่อนช้าก่อนแต่ลงมือทำก็สำเร็จดังความปรารถนา โปรดติดตามนิทานกล่อมใจ ชุดที่53ในคลิปต่อไป